บุฟเฟ่ต์นอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพ่อครัวแมวพามาดูตัวอย่างการจัดเลี้ยงนอกสถานที่งานทำบุญครบรอบ100วันที่วัดบางน้ำผึ้งนอกครับผมวันนี้ลูกค้าสั่งเป็นชุดอาหารบุฟเฟ่ต์35ท่านครับเริ่มต้นท่านละ220บาท35ท่านก็7,000กว่าบาทครับได้อาหารอร่อยๆจบงานไปเลยครับผมทั้งอาหารถวายพระอาหารเลี้ยงแขกของพ่อครัวแมวและทีมงานบริการจัดให้อย่างดีครับผมลูกค้ามั่นใจในคุณภาพของพ่อครัวแมวเพราะใช้บริการกันมามากกว่า3ครั้งแล้วครับเรื่องคุณภาพเรื่องอาหารเรื่องความอร่อย เรื่องบริการบอกเลยครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
เมนูอันไหนอร่อยบ้างครับวันนี้
อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะยำค่ะยำหมูยออร่อยมากเลย
อันนี้ยำหมูยอ
ถ้าฉันขอแล้วขอเพิ่มอ่ะ
เมนูอื่นอร่อยไหมครับ
ค่ะ อันนี้อร่อยค่ะ
ปลาสามรส
ค่ะ
ใครที่ต้องการทำบุญงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาต้องการอาหารอร่อยๆจากฝีมือพ่อครัวแมวแบบที่คนจัดงานไม่เสียชื่อสามารถติดต่อกับผมพ่อครัวแมวได้โดยตรง